ระบบนิเวศนะครับ ไส้เดือนก็จะเกิดขึ้นมานะครับบำรุงดินให้เรา
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วังชะโอนกำแพงเพชรนะคะ นี่ค่ะ แปลงนาด้านหลังนี้ 40 ไร่นะคะ มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะมาก รอบที่แล้วเกี่ยวข้าวไปได้แค่10 กว่าเกวียนเองค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เราได้มาแก้ปัญหาให้ชาวนาแล้วนะคะ โดยสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวในการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชต่างๆ ที่อยู่ในนาข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของนานะคะว่ามีปัญหายังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนแปลงนี้ล่ะค่ะที่ว่าข้าวดีดเยอะมาก ผลผลิตตกต่ำขาดทุนเลย เราไปคุยกับเจ้าของนากันนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า
จ้าจริงจ้ะ
สวัสดีค่ะลุงตี
ครับสวัสดีครับ ป้ามีปัญหาอะไรครับเนี่ยที่เกี่ยวไป
ข้าวดีดข้าวเด้ง
ข้าวดีดข้าวเด้ง
จ้ะ
นากี่ไร่ครับตรงนี้
พวกหญ้าด้วย40 ไร่อะเช่าเขา
40 ไร่อ๋อแล้วได้ค่าไปเท่าไหร่ครับ
จ้ะ 10 กว่าเกวียน
อ๋อได้10 กว่าเกวียนเอง
ที่เกี่ยวไปได้10 กว่าเกวียนเอง
จ้ะ
ครับปัญหาข้าวดีดเยอะเนาะ
จ้ะ
แล้วเรื่องดินมีปัญหาอะไรไหมครับ
ดิน
ดินเสียไหม
ดินเขาว่ามันเกิดอยู่2 อัน
อ๋อ
ก็มีปัญหา
มีปัญหาเรื่องดินด้วยนะครับ
จ้ะ
ก็คือสารเคมีสะสม
ใช่วันนี้เรามาลองใช้สารกำจัดข้าวดีดนะครับ
จ้ะ
หลังจากที่เราได้ฉีดสารย่อยสลายตอซังฟางข้าว กำจัดข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาข้าวไปเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ เราก็มาทำการย่ำค่ะ เพื่อที่จะให้ฟางให้ดิน ที่โผล่ๆค่ะ ได้จมลงไปนะคะ นี่คือหลังจากที่เราย่ำแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ย่ำไปหนึ่งรอบนะคะ ฝั่งนี้ก็คือ กำลังทำการย่ำอยู่ค่ะ
วันที่5เรามาย่ำรอบที่2อันนี้นะครับเรามาย่ำนะครับสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดของเรานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับของเราเพิ่มอินทรีย์วัตถุนะครับ ให้กับดินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยฝั่งนี้ครับเนี่ยพอตรงไหนน้ำโผล่นะครับจะมีมูลไส้เดือนขึ้นเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ส่งให้บอกว่าเราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
นี่ค่ะทุกคนขุยไส้เดือนเยอะแยะเลย
ขุยไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เนี่ยคืนระบบนิเวศนะครับ ไส้เดือนก็จะเกิดขึ้นมานะครับบำรุงดินให้เรา เราไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะครับเราสร้างธรรมชาติให้กลับมาคืนความอุดมสมบูรณ์
ก็คือ ไม่มีอันตรายต่อดินของเรานะคะ
ไม่มีอันตรายต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อมครับอันนี้คือเราใช้ร่วมกันได้เลยครับไม่ทำลายนะครับ
นี่ค่ะ ของจริงของแท้นะคะ
ครับ นี่
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ